ล่ามเลี้ยงล่ามเลยมั้ง
เอ้ยดูซินหน่อย
มาอยู่เพื่อนมีระเบิดมีระเบิด
เลี้ยงล่ามเลยนะเว้ย
หมดแล้ว
บอลเลยให้
ใครมัน
ตาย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 
สวยฟุกสวยฟุกตาย
กลางกลาง
จบกลางจบกลาง
กลางกลางมาดิ
ดูกูคอย
เราจะ
คำเพลิน
พอเล่นโฟล่างนะ กูแบบเล็งกูเล็งแล้วคาเฟ่สวยพี่เจเพื่อนทันมากรอทันว่ะ
ดึงมังกรได้ด้วยเพื่อน
ดึงได้ไอ้ได้ดึงได้ดึงได้
ไม่ที่จะวาร์ปบอร์ดนะว่าถ้ามันถ้ามันเริ่มสู้
มีมีสะบัดมีสะบัดปะ
ค่อยๆนะกูลองซีนหายตัวให้
เฮ้ยยีน่าม่วนเว้ย
ยีน่าหาโดตันด้วยยีน่า
กูกูกลับมาได้นะเว้ยเรียกหน่อย
เออเฮ้ยดูสตาร์ดิ
สตาร์
ดีๆดึงดีๆดึงดีๆเคนเอ้ยช่วยกันได้นะ
เฮ้ยดูสตาร์หน่อย ดึงก่อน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 
เฮ้ยกลับมาได้ปะ
กลับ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 
กลับกลับ
แวนแวนแวน
ดูแวนดูแวน
ตาย
ไม่ไหวกูไม่ไหว
เลย ไอ้
แวนฟิกแล้วอยู่ในหลุมแวนอยู่ในหลุมเฮ้ย
มีรวบอะไรปะไม่พอไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวมึงดึงหน่อยมึงดึงหน่อย
เออกูไม่ฟิกกันนะเว้ยช่วยได้ปะ
อีกทีนึง
เออตายอยู่
ไอ้เพลงมา
ไวไว
แวนฟิกแล้วเอ้ยซินเข้า
ตายไป
ไอ้ดูซินหน่อยดูซินป่าป่าบูซินป่าบู
เออกูดึงนะเว้ย
ลบได้ลบได้
กูรอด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 
มีหลุมปะมีหลุมปะ
มีมีมี
บัตรเลยชั่วบัตรเลยชั่วเฮ้ยยีน่ามายีน่ามาต่อ
ไอ้ดูซินหน่อยเพื่อนยังไม่ตายยังไม่ตายดูซินหน่อย
เจนเจนดีนะ
เขาเขาไม่
ใจเย็นพอแล้วพอแล้วพอแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ล่ามเลี้ยงล่ามเลยมั้ง
เอ้ยดูซินหน่อย
มาอยู่เพื่อนมีระเบิดมีระเบิด
เลี้ยงล่ามเลยนะเว้ย
หมดแล้ว
บอลเลยให้
ใครมัน
ตาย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 
ดูได้ดูได้
สิบวิก็มีเรียกนะมันมีปริชัวลองด้วย
เออ
ไว้ไว้ไว้
ห้าวิก็มีเรียก
ตีตาตีตา
มาดูกลางหน่อย
ตรงกลางเล่นได้เลยนะเว้ย
ดูแวนดูแวนหน่อยดูแวนหน่อย
ไอ้ตาตาตา
ตาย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 
เรียกเรียกเรียก
เรียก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 เพียร์ลงดิ
เออได้
มีเว็บล่าง
ตาตาไม่อยู่ตาตาไม่อยู่เฮ้ย
ตีนเกิดแล้วนะ
เฮ้ยฟังกู
เล่นเรื่อย
โฟกัสโฟกัสให้กูพอโฟกัสยีน่าให้กูพอ
เดี๋ยวกูบิ๊กแวนให้ก็ได้นะ
เดี๋ยวกูรอตันยีน่าให้ยีน่าหนึ่งหนึ่งแต่
โตโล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 
โตโลเลยโตโลโตโลเลยไอ้กูดูยีน่าให้อยู่ยีน่ากูบ้ายีน่าอยู่
ยีน่ามีออฟปะ
มีเอ้ยมีมี
มันจะตายหมดเลยมันจะตายหมดเลย
ยีน่าดูยัง
เอ้ยสิบห้าวิกูมี
ได้เข้าได้เข้า
ตีได้ตีได้ตีบ้านตีบ้านเพื่อนตีบ้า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 น
โอ้ยเฮ้ยขอบคุณมาก
ไปปะกูมาช่วย
ตบแล้ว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 
ฮิวมาที่นี่ก่อน
ชี้ชี้ชี้ฟุกฟุก
ชี้ก็
ดึงเลยดึงเลยมีออกไหมเช็คให้หน่อย
ไม่มีไม่มี
ฉี่ไม่มีฉี่ไม่มี
ขาของ
ไหวไหมเพื่อน
ระวังนะคุยกันดีๆคุยกันดี
ลองเอ็นดอลองเอ็นดอ
ตาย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 
ใส่กอให้ใส่กอให้
พี่เรื่องต้นไม้ไม่แตกนะพี่ลิก
ๆเออ
ต้นไม้ไม่แตก
กูมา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 
ต้นไม้ถ่ายแล้วต้นไม้ถ่ายแล้ว
ดึงเลยดึงเลยเฮ้ยลันดอแม็กนะเว้ย
ต้นดอทีเดียวต้นดอทีเดียว
ตายแล้วไปเลย
สวย
สวยเพื่อน
ชิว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 
ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่น
เฮ้ย
มันเหมื่นนะเว้ย
คันนี้คันนี้คันไป
มันเหมื่นมันเหมื่นมันเหมื่น
มันเมื่อมันเมื่อกูคัดลันดอให้เลย
สามหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
สองหมื่นสามหมื่น
กูคัด
กูได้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 
เฮ้ยเรามารับไปหนูมารับไปหนู
ลันดอตายลันดอตายลันดอตายไหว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 
เชไหวไอ้ดูดูดูเว็บดูเว็บ
สวยฟุกสวยฟุกตาย
กลางกลาง
จบกลางจบกลาง
กลางกลางมาดิ
ดูกูคอย
จบได้จบได้จบได้
ระวังมันเป็นโกบมันเป็น
เออจบได้จบได้เล่นเลยแม็กเลยไอ้ฟุกไอ้ฟุก
เลนเดียวเลนเดียวเลนเดียว
เอาคิวเข้าไปเอาคิวเข้าไปเอาคิวเข้าไป
รับรับรับกูหน่อยรับกูหน่อย
เฮ้ยมึงแม็กเลยมึงแม็กเลยมึงแม็กเลยมึงรีบแม็กมันมัน
กูแม็กก๊อก
เฮ้ยเอาเฮ้ยดูต้นไม้ด้วยต้นไม้ด้วยต้นไม้ก่อนต้นไม้ก่อนต้นไม้ก่อน
กูตาย
ต้นไม้ตาย
เฮ้ย
พวกกู
จบกันจบกัน
มาเลย มาเลย
หมดหมดดูอยู่
เฮ้ยกลางลิเลียกลางลิเลียมันรีเทคเตอร์ติ๊กแล้วลิเลียเอ้ยไม่ใช่ลิเลีย
ตายตายตาย
ลิเลียอยู่กูลิเลียอยู่กูเห็นแค่ลิเลียนะเว้ย
มึงรู้จักแบบ
สวยมากเลยอุ้ยโอ้โหกูโดดใส่คาไปเอ้ยกูโดดใส่ลิเลียดูหน่อย
มีชุบไปสวย
ตายตายตาย
สวยสวยพี่เจสวย
แฝงคนแต่หน้ากู
กันได้แล้วนะเว้ยเราไม่ต้องทำเลยรอรับแค่เว็บ เฮ้ยฟิกแบะ
เฮ้ยเด๋อเด๋อเด๋อ
เฮ้ยดูดูดูไหวนะเว้ย
เออเล่นเลยเล่นเล่นขนาดเรื่อย
กูตันคาเฟ่อยู่
ฟอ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 
ๆระวังเหยียบสวนพอ
ตาย
กูตันกูตันกูตันตีมี่ลองโป๊กสองลองโป๊กสองโป๊กสองเพื่อน
กลับไปแก้บนแบบดูตรงนี้หน่อย
มันมันแหลม
ดูคาเฟ่ดิ
เออ
เฮ้ยกู
ฟิกแล้ว
เย็นนะเย็นนะเย็นนะ
เสียเกิน
ไม่ถึง
ตามตามได้นะเพื่อนลองลิเลียสวนพอ
โป๊กหนึ่ง
คาลิเลียฟอเรนฟอเรนมาขวาให้ผม
เลีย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  เลียตายเลีย
กูมีของเยอะนะกูมีของเยอะ
เฮ้ยแต่ปิด
โซโลคิว
เตปิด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 ตามรอ
แทงป้อมแทงป้อม
รอสามรอสามรอสาม
เราจะคำเว้ย
ยิงไปเลย
ต้องฆ่าคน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 
มีดุดใหญ่มีดุดใหญ่ชิวชิวชิว
เออฟอเรนดูดิ
คนคนคน
ตัดเลยให้แล้วเพื่อน
ยิงไปยิงไป
ฟอเรนฟอเรน
จะได้เคลียร์แล้ว กลับมาฮะ เราจะคำ ฟอเรนโผล่ล่างนะ กูแบบเล็งกูเล็งแล้วคาเฟ่สวยพี่เจเพื่อนทันมากรอทันว่ะ
โคตรเวอร์เลย
ข้ามขอบฟ้าสู่โลกใบใหม่ RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter Beyond the Horizon เริ่ม ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ วันศุกร์เริ่ม หกโมงเย็น วันเสาร์และอาทิตย์เริ่มเที่ยงตรง